คุณที่เป็นแรงงานเนี่ย ตั้งแต่เลือกตั้งมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคณะก้าวหน้าเข้าไปเป็นคนจัดการโหวตพวกเขาเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมาทำเหมือนเดิมกับสวเนี่ย เขาทำอะไรให้กับพวกเราบ้าง สวัสดิการดีขึ้นไหม จนถึงวันนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นไม่มีประกาศใหม่มีกรรมการขึ้นมาก็ไม่สามารถทำอะไรให้มันดีขึ้นได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของสวเป็นเรื่องของคณะก้าวหน้านะฝั่งเสื้อส้มอ่ะที่มีการเคลื่อนไหวทั้งเลือกตั้งสวและการเตรียมพร้อมการจุดม็อบขึ้นมา
โอกาสที่จะ ให้มีสวเห็นด้วยกับการ แก้ไขรัฐธรรมนูญ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยจากประวัติที่ผ่านมา ดังนั้นถ้าเราอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญทำยังไงครับเราต้องการหนึ่งในสาม ของเสียงจากสมาชิกวุฒิสภา หนึ่งในสามจากเสียงสมาชิกวุฒิสภาชุดต่อไปนั่นก็คือชุดปีหกเจ็ดนั้น มีวุฒิสภาสองร้อยคนตีตัวเลขกลมๆครับ เราต้องการวุฒิสภาที่สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชนเนี่ย เจ็ดสิบคน ถึงจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบได้สว ที่เรากำลังจะเลือกกันในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมที่จะถึงนี้มีวาระด้วยกันห้าปี พูดง่ายๆก็คือดำรงตำแหน่งตั้งแต่กรกฎาคมหกเจ็ดกรกฎาคมหกแปดกรกฎาคมหกเก้ากรกฎาคมเจ็ดสิบกรกฎาคมเจ็ดสิบเอ็ดและกรกฎาคมเจ็ดสิบสองดำรงตำแหน่งห้าปีสวมีอำนาจครับมีอำนาจในการแต่งตั้งกรรมการและผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญในองค์กรอิสระต่างๆสวชุดนี้ถ้าองค์กรอิสระองค์กรใดมีกรรมการองค์กรอิสระที่หมดอายุ ก่อน กรกฎาคมเจ็ดสิบสองสวชุดนี้จะมีอำนาจในการแต่งตั้งกรรมการในองค์กรนั้นขึ้นมาแทน ศาลรัฐธรรมนูญครับศาลรัฐธรรมนูญมีทั้งหมด เก้าท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เจ็ดในเก้าของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะ หมดวาระและถูกแต่งตั้งใหม่ โดยสวหกเจ็ด เจ็ดในเก้าเกินกึ่งหนึ่ง คณะกรรมการการเลือกตั้งครับ มีทั้งหมดเจ็ดท่าน คณะกรรมการการเลือกตั้ง เจ็ดท่านนี้ห้าท่าน จะหมดวาระ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และจะถูกแต่งตั้งโดยสวหกเจ็ดที่เรากำลังเลือกกัน ห้าในเจ็ดเกินกึ่งหนึ่ง ปปช.ครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.นี่ ตอนนี้มีเก้าคนนะครับ ตำแหน่งที่เก้ายังไม่มีการคัดสรรแต่ที่น่าสนใจคือตำแหน่งที่หนึ่ง ถึงตำแหน่งที่สามครับ หมดวาระไปตั้งแต่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสวชุดนี้ไม่ยอมแต่งตั้งครับ ยังรักษาการมาจนถึงปัจจุบัน คำถามคือทำไม เป็นเพราะว่าต้องการให้คุณวัชรพลดำรงตำแหน่งต่อไปหรือไม่ หรือเป็นเพราะว่าการ กลัว เรื่องหากมีการเปลี่ยนตัวแล้วจะทำให้ กรณีนาฬิกา กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้ง จนถึงวันนี้แม้ทั้งสามท่านแม้จะหมดวาระไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วสวผู้ชุดปัจจุบันยังไม่แต่งตั้งปปช.ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนเลย ดังนั้น ห้าในเก้าของคณะกรรมการปปช.จะถูกแต่งตั้งโดยสวหกเจ็ด ห้าในเก้าก็เกินกึ่งหนึ่งกสมครับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีทั้งหมดเจ็ดท่านนะครับหกในเจ็ดจะหมดวาระในเดือนพฤษภาคม สองห้าเจ็ดหนึ่ง หมายความว่าหกในเจ็ดของกสมก็จะถูกแต่งตั้งโดยสวชุดต่อไปเช่นกัน คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ คมนาคมแห่งชาติกสทช.นะครับกสทช.มีคณะกรรมการดำรงตำแหน่งทั้งหมดเจ็ดท่าน และทั้งเจ็ดท่านนี้ นะครับ จะหมดวาระก่อนกรกฎาคมเจ็ดสองและจะถูกแต่งตั้งโดยสวชุดนี้เช่นกัน กสทช.เรื่องเดียวนะครับ ถ้าใครจำได้เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ผมและคณะก้าวหน้ารวมถึงพรรคก้าวไกล ร่วมกันรณรงค์อย่างมากว่า ภาครัฐไม่ควรยอมให้ True และ ดี แท็ก ควบรวมกิจการกันจำได้ไหมครับ ผมเป็นคน ร่วมรณรงค์กับภาคประชาสังคมองค์กรต่างๆถ้าวันนั้นกสทช.เป็นกสทช.ที่ยืนหยัดมั่นในหลักการถ้าวันนั้นกสทช.ไม่ได้มาจากการแต่งตั้งของสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.อีกทีผมเชื่อว่า ถ้ากสทช.วันนั้นทำงานด้วยหลักการเป็นสำคัญ ดีไม่ดีวันนี้ True กับ ดี แท็ก ไม่ได้ควบรวมกันครับ ทุกท่านครับ นี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งสวที่จะมาถึง เราสามารถถอดสลัก เราสามารถแก้ปมนี้ได้ หากมีสวประชาชน หากมีสวที่ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตย เข้าไปดำรงตำแหน่งมากพอ จะมีสวอย่างนี้ได้มีอยู่ทางเดียว ก็คือพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลาย ต้องออกแรงกันต้องลงแรงกัน ผมเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นการขอที่เรียกร้องทุกท่านมาก เพราะอะไรครับ เพราะเรากำลังเรียกร้องให้คนยอมจ่าย สองพันห้าร้อย บาท ยอมเสียเวลาของตัวเองเพื่อไปสมัครเพื่อไปโหวต มันเป็นข้อเรียกร้องในที่เรียกร้องกันสูงมากในสังคมที่วันนี้พ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ เราเข้าใจดี แต่อยากจะเรียนว่าถ้าคนที่มีศักยภาพ ถ้าคนที่มีทรัพยากรไม่ลงมือทำเรื่องนี้ เราก็จะได้สวเหมือนเดิมกลับมา ถ้าเราได้สวเหมือนเดิมที่ไม่หนักแน่นในอุดมการณ์ไม่หนักแน่นในความคิดประชาธิปไตย การผลักดันวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ก้าวหน้าก็เป็นไปได้ยาก หากมีร่างรัฐธรรมนูญที่ก้าวหน้าก็จะถูกต่อรอง ก็จะถูกกดดัน ให้ลดเงื่อนไขนี้เดี๋ยวจะยกมือผ่านให้ ให้แก้ไขมาตรานี้เดี๋ยวจะลดมือลดยกมือผ่านให้ จนทำให้ความก้าวหน้าของรัฐธรรมนูญหรือความเป็นประชาธิปไตยของรัฐธรรมนูญมันน้อยลงนะครับ
เรากำลังจะบอกวิธีแฮกค่ะ เล่นกับระบบค่ะทุกคน ในเมื่อระบบมันพยายามเล่นเราตลอดมา ยุบพรรคเราก็แล้วตัดสิทธิ์ก็แล้วอะไรก็แล้ว เราก็ต้องเล่นกับมันค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เล่นกับมันเราก็จะไม่ชนะ เพราะว่าระบบมันจ้องเล่นเราตลอดเวลานะคะ วิธีการเล่นกับระบบแฮกระบบการเลือกสวเป็นไปได้ไงอ่ะมันดูเละเทะซับซ้อนวุ่นวายขนาดนี้แถมต้องใช้เงิน สองพันห้าร้อย ไปสมัครหนูไม่มีเงินค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันก็ยากตรงนี้แหละค่ะ ยากตรง สองพันห้าร้อย คือเป็นระบบที่คุณต้องลงทุนสูงมากอะว่าคุณต้องมีเงิน สองพันห้าร้อย และหาคนอายุ สี่สิบ คือถ้าคุณอายุ สี่สิบ ไม่ได้ คุณก็ต้องไปสนับสนุนให้คนที่อายุ สี่สิบ และมีเงิน สองพันห้าร้อย ลง แต่วิธีการแฮกระบบมันง่ายๆแค่นี้จริงๆค่ะ เมื่อกี้เราพูดกันไปใช่ไหมคะว่าสุดท้ายแล้วมันเปิดให้เกิดการใช้เงินหรือซื้อปลายทางก็คือคุณเลือกอะไรกันไปเลย สองร้อย คนแล้วเขาไปรอซื้อปลายทางทีเดียวคำถามก็คือเวลาผู้มีอำนาจคิดถึงปลายทาง แล้วเราจะเล่นกับระบบเราต้องคิดกลับกับเขาค่ะเสมือนหนึ่งสามเหลี่ยมหัวกลับของอนาคตใหม่และก้าวไกลกลับกลับทฤษฎีค่ะ ถ้าเขาคิดว่าจะซื้อปลายทางเราต้องดักตั้งแต่ต้นทางตีปาหน้าใสทุกคนใช้คำโบราณสมกับพูดเรื่องสวตีปาหน้าใสคืออะไรคะถ้าเขาคิดว่าเขาจะซื้อปลายทาง เราต้องทำให้ตั้งแต่ต้นทางเป็นคนที่เขาซื้อไม่ได้ เข้าไปป่วนระบบค่ะเขาส่งคะแนนเสียงจัดตั้งมา เพื่อที่จะเอาคนของบ้านใหญ่เอาคนของเขาเข้าไปให้ได้ เราป่วนระบบแฮกระบบโดยวิธีการเข้าไปเป็นบั๊กค่ะ เข้าไป disrupt ระบบคะแนนเสียงจัดตั้งของเขา ใช้จำนวนเข้าสู้ช่อเคยพูดในหลายวาระโอกาสแล้ว ประชาชนไม่มีอะไรเลย สิ่งที่ประชาชนทำให้ประชาชนทรงอำนาจที่สุดในประเทศนี้คือจำนวนประชาชนไทยมี เจ็ดสิบ ล้านคน สิ่งที่เรามีเหนือกว่าทุกองค์กรในประเทศนี้คือจำนวนค่ะ เพราะฉะนั้นใช้จำนวนเข้าสู้ แน่นอน สองพันห้าร้อย บาทเป็นเงินที่แพง แต่ช่อเชื่อว่าคนที่ดูช่ออยู่เนี่ยมีคนที่พร้อมจ่าย สองพันห้าร้อย บาท และอายุถึง สี่สิบ ที่จะอุทิศตัวเอง เข้าไปป่วนระบบ คำถามก็คือป่วนระบบไงคุณช่อเข้าไปผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่าผมจะเลือกใครดิฉันก็ไม่รู้ป้าก็ไม่รู้ว่าจะว่าป้าจะไปเลือกใครแล้วจะไปป่วนระบบเขาได้ไง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกใครไงคะ เราถึงจะป่วนระบบได้ เพราะว่าอะไรคะ เวลาเขาบล็อกโหวตกันอ่ะเขารู้ว่าเขาจะเลือกใครใช่ไหมคะ มันมีเป้าหมายอยู่ แล้วเขาก็จะจัดตั้งคนจำนวนหนึ่งไป เอาแบบเห็นภาพที่สุดจำเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมได้ไหมคะทำไมเขาถึงไม่โฆษณาประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนรู้ ก็เพราะว่ามันมีการบล็อกโหวตจำนวนหนึ่ง แล้วเขาก็กะว่างุบงิบงุบงิบทำกัน แล้วก็จะได้ได้คนของเขาไปง่าย ถ้าประชาชนรู้เรื่องประชาชนเข้าไปโหวตใครก็ไม่รู้มั่วซั่วไอ้ที่บล็อกไว้มันจะเสียบล็อกหมดมันจะพังมันจะเจ๊ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาลงทะเบียนไม่ต้องรู้เรื่องรู้ราวงุบงิบงุบงิบแล้วเดี๋ยวถึงเวลาอีที่บล็อกบล็อกกันไว้เนี่ยที่จัดตั้งกันไป มันก็จะชนะ เพราะว่าคนไปโหวตน้อย อ่า เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นการเลือกสวแบบเดียวกันมีตังสองพันห้าร้อยอายุถึงสี่สิบท่านลงได้แน่นอนค่ะ หาดูสักกลุ่มมันมีกลุ่มอื่นๆด้วยนะ เพราะว่ารัฐธรรมนูญเขาระบุไว้ว่าระบบนี้ประชาชนทุกคนต้องมีสิทธิ์ไปลงได้ ซึ่งก็ไม่จริงใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่ประชาชนทุกคนมี สองพันห้าร้อย แต่ว่าเขาต้องเปิดทุก box ให้ประชาชนสามารถลงได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นท่านมีเงิน สองพันห้าร้อย อายุ สี่สิบอ่ะ ท่านลงได้ค่ะ ท่านลงได้นะคะ ไปหาดูว่ากล่องไหนที่จะเข้ากับตัวท่าน ไม่เข้ากับกล่องไหนเลย เข้ากล่องอื่นๆ มีกล่องอื่นๆอยู่ ก็คือที่เหลือทั้งหมดที่ท่านรู้สึกว่าท่านไม่เข้าพวกไหนเลย ท่านไปเข้ากล่องอื่นๆนะหรือกล่องผู้สูงอายุ หรือกล่องสตรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันง่ายมากนะคะ แล้วท่านเข้าไปใช้วิจารณญาณของท่านเอง ช่อไม่ได้บอกให้ท่านเข้าไปเลือกมั่วนะคะ ไม่ดี ไหนๆหนึ่งเสียงของเราก็มีความหมายจ่ายตังค์ไปตั้ง สองพันห้าร้อย แต่ช่อเชื่อว่าประชาชนน่ะมีวิจารณญาณอยู่แล้วค่ะ พอเข้าไปท่านคือเสียงที่เป็นเจตจำนงเสรี เข้าไปหนึ่งคนของท่านเนี่ย ท่านไปดูว่าท่านจะเลือกใคร ช่อเชื่อว่าประชาชนคนไทยมีสติสัมปชัญญะ พวกเรารู้ค่ะว่าถึงเวลาเราควรจะเลือกใคร แล้วนี่คือวิธีการแฮกระบบ
เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์เรื่องของสวก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะแต่ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเอาทีเรื่องเลยแล้วกันเอาสองเรื่องมารวมกันฮะปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งสั่งหยุดแคมเปญ ชวนสมัครสวที่สอบผิดกฎหมายนะครับ Facebook สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งระบุว่ามีกลุ่มบุคคลและตัวแทนองค์กรจัดแคมเปญให้มีการจูงใจชักชวนรวบรวมบุคคลจากอาชีพต่างๆยี่สิบกลุ่มอาชีพ ให้เป็นผู้เสนอสมัครเข้าเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาในระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศนะครับที่ปรากฏในเว็บไซต์และสื่อสังคมออนไลน์ประเภทต่างๆนะครับปรากฏว่าบุคคลที่ประสงค์จะสมัครเข้าเป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นจำนวนมาก กรอกข้อมูลส่วนตัวจุดยืนวิสัยทัศน์และข้อมูลอื่นลงในเว็บไซต์นะออนไลน์นะครับเพื่อเป็นการจัดแคมเปญรวบรวมรายชื่อเผยแพร่ในเว็บไซต์ของตนเองอันเป็นการจัดตั้งบุคคลนะครับให้มา รับสมัคร เลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภานั้นนะครับการกระทำดังกล่าวอาจจะเข้าข่ายความผิดกฎหมายจึงขอแจ้ง ผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา อย่าได้ดำเนินการอย่างใดนะครับหรือกรอกข้อมูลส่วนตัว รวมถึงจุดยืนของตนเองในการเผยแพร่ และ ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์หรือสื่อสังคมออนไลน์ใดๆนะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งได้รวบรวมข้อเท็จจริงข้อมูลและพยานหลักฐานที่ปรากฏผ่านเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากพิจารณาแล้วว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำผิดกฎหมาย หรือมีผู้เรียกผู้ร้องเรียนว่าฝ่าฝืนบทบัญญัติของกฎหมายสำนักงาน จะดำเนินการให้เป็นไปตามบทบัญญัติกฎหมายในทันที จึง ขอให้มีการยกเลิกและยุติการกระทำดังกล่าวต่อมาก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับเรื่องข้อห้ามต่างๆซึ่งมีโทษจำคุก หนึ่ง ถึง สิบ ปีและโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับจากกรณีความผิดดังกล่าวในส่วนไอลอนะก็บอกไม่มีข้อกฎหมายอันใดระบุไว้ช่อก็ไม่ยอม นะฮะหลังจากที่จัดแคมเปญนี้เกิดขึ้นนำโดยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ในขณะเดียวกันนะก้าวไกลก็เริ่มเคลื่อนไหวครับปลุกม็อบบอกว่าชี้ใกล้หนึ่งปีนะรัฐบาลค่าแรงยังไม่ปรับขึ้นทั่วหน้านะครับหกร้อยบาทภายในปีเจ็ดสิบจะเป็นไปได้หรือไม่ชวนประชาชนออกมารณรงค์ในวันแรงงานวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ แล้วก็แปดโมงเช้าที่ถนนราชดำเนิน ที่ พรรคอนาคตใหม่ นะครับที่ทำการก็อยู่ในไทยสมิตของธนาธร นะปรากฏว่า สสก้าวไกลปีกแรงงานประกอบไปด้วยนายเชียร์จำปาทองนะครับนายสุเทพ นางสาววันวิภานะฮะบอกว่า กรณีค่าแรงขั้นต่ำนะฮะ บอกว่าก้าวไกลเคยหาเสียงขั้นต่ำสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวันภายในหนึ่งร้อยวัน แรกของการเป็นรัฐบาลควบคู่ไปกับการปรับเพิ่มสวัสดิการของพี่น้องประชาชนทุกวัยเช่นเพิ่มเงินอุดหนุนเด็กเล็ก เพิ่มเงินผู้สูงอายุ ซึ่งส่วนนี้นะครับจะช่วยลดค่าใช้จ่าย ของวัยแรงงานอย่างไรก็ตามในรัฐบาลปัจจุบันนะครับการปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำยังไม่มีความชัดเจน เมื่อต้นปีปรับขึ้น สองถึงสิบหก บาทต่อมาก็เดือนเมษายนปรับขึ้นสิบจังหวัดแต่พอไปดูรายละเอียด บางจังหวัดนะเพิ่มแค่ตำบลเดียวและกำหนดเงื่อนไขด้วยว่า จะเพิ่มเฉพาะโรงงานใหญ่ที่มีลูกจ้างห้าสิบคนขึ้นไป และต้องเป็นโรงแรมห้าดาวนะครับตนมองว่านี่คือการขึ้นค่าแรงแบบศรีธนญชัย นะครับนั่นคือวิธีการคิดของเขานะครับสองอย่างฮะที่เขาทำตอนนี้คือหนึ่ง ปลุกม็อบเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไป นะครับ สองเรื่องของสวก็จะจะเป็นสวสามนิ้วนะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนนะทั้งสองสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขากำลังแก้เกมสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นอนาคตใหม่ที่เจ๊งไปรอบละ ก้าวไกล กำลังจะเจ๊งอีกรอบ นะครับเตรียมทำอะไรปลุกม็อบรอบนี้เรื่องแรงงานเนี่ย ปลุกม็อบเพื่อจะออกมาชุมนุมประท้วงเหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่มีการยุบพรรคอนาคตใหม่ นะครับเกมแบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องแปลก นะครับส่วนเรื่องของสว นะครับ ที่ ผมเรียนมาตลอดว่ามันคือการโกง วันนี้ คำยืนยันของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ออกมาชัดเจนนะ ว่าพฤติกรรมและการกระทำของคนกลุ่มนี้ที่จะให้เป็นสวสามนิ้วเนี่ย เป็นเข้าข่ายกระบวนการโกงการเลือกตั้งผู้สมัครก็ผิดผู้กระทำก็ผิดนะครับพวกนี้คงไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนนะ นะฮะและที่สำคัญผมเรียนให้ทราบว่าการเลือกตั้งสวเนี่ย นะฮะในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ให้เป็นกลุ่มอาชีพ ปรากฏว่าผมก็ไปเห็นว่ามีระเบียบให้มีการโหวตไขว้กันไปไขว้กันมาแต่ละอาชีพโหวตไขว้กันไปไขว้กันมาเนี่ยผมเรียนให้ทราบนะ ขัดต่อรัฐธรรมนูญ รู้ได้ไงคุณเอามาจากไหนคุณรู้ได้ไงอ๋อพอดีตอนร่างตอนนั้นนะผมนั่งอยู่แล้วถกเถียงกันเรื่องนี้ ว่าจะเขียนว่าไงในรัฐธรรมนูญและควรจะทำยังไง ใน concept เจตนารมณ์ของผู้ร่างเนี่ยนะฮะก็คืออยากจะร่างให้สมมติว่าแท่งนี้เป็นแท่งอาชีพกอไก่ก็เลือกกอไก่มาขอไข่ก็เลือกขอไข่มาคอควายก็เลือกคอควายมาจากนั้นก็เอามารวมกันเป็นสวสองร้อยห้าสิบคน นะครับโดย จะต้องไม่มีการหาเสียงจะต้องเอาคนมีชื่อเสียงเอาคนดีในแผ่นดินเข้าไป แต่ปรากฏว่าตอนนี้มีการโกง แต่ตอนนี้ปรากฏว่ามีการรณรงค์มีการตั้งกลุ่มบอกว่าโอ๊ยต้องเรียกประชาชนออกมาไปหลอกคนมาเลือกตั้ง พอโหวตมาเลือกตั้งให้เสีย สองพันห้าร้อย บาทให้ไปเลือกพวกตัวเองให้เป็นสวสามนิ้วที่จะมาแก้ไขมาตราหนึ่ง สองยกเลิกรัฐธรรมนูญ นะครับ นิรโทษกรรมให้พวกของตัวเองนะครับ ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะโหวตนายกรัฐมนตรีโอเครอบต่อไปโหวตไม่ได้ นะครับแต่ประเด็นไฮไลท์ที่สำคัญ นะครับ พอได้สวสามนิ้วมาเสร็จโอ้โห ประเทศก็จะวุ่นวายไม่หยุดเลยทีเดียว เรื่องนี้ ผมเรียนหุ้นส่วนนะ เจตนารมณ์ของผู้ร่างต้องการบล็อกไขบล็อกมันคณะกรรมการเลือกตั้งฟังให้ดีนะฮะผมคือหนึ่งในผู้ร่างที่อยู่ตรงนั้นและแก้ไขครั้งสุดท้ายในหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตรา นะครับหลังจากที่มีการทำประชามติสิ่งที่ท่านทำอยู่ตอนนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับถึงจัดให้มีการเลือกตั้งก็เจ๊งแน่นอนนะจะพาซวยไปด้วยนะครับขัดต่อรัฐธรรมนูญแน่นอนนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองผู้ที่โกงการเลือกตั้งด้วยการมารณรงค์หาเสียงนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเรื่องของ สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ก็มีความผิดตามกฎหมายเช่นกันนะครับซึ่งระบุไว้เรียบร้อยนะแต่ละอันแต่ละอันอันเนี่ยมันเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญไว้เรียบร้อยแล้วมันกระจายอยู่ตรงส่วนไหนแค่นั้นเองนะครับแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเจตนารมณ์ของเขาเหล่านี้เนี่ยนะครับมีเจตนาอย่างไร นะครับการฉุดม็อบเข้ามาเนี่ย จะมาบนถนนเนี่ยก็หวังว่าจะโดนยุบพรรคยุบพรรคก็จัดม็อบขึ้นมาล้มรัฐบาลพอล้มรัฐบาลได้ คือใครล้มรัฐบาลได้เนี่ย ในการเลือกตั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะสามารถชนะการเลือกตั้งได้อย่างเด็ดขาดนี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนอ้างเสรีภาพ นะครับ เอาไว้ง่ายเลยเรื่องแรงงานแรงเงินเนี่ยเรื่องสวัสดิกงสวัสดิการเนี่ยก้าวไกลบอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นก้าวไกลมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งก้าวไกลเนี่ย คณะก้าวหน้ามันอยู่ที่ทำการเดียวกันกับบริษัทไทยสมิตของธนาธร นะครับตอนนี้เอาง่ายๆเลยไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องแรงงานอะไรมากหรอก สถานการณ์ณปัจจุบันตอนนี้ นะครับ คนของคณะก้าวหน้าเนี่ย ไปเป็น คณะกรรมการ นะฮะประกันสังคมกองทุนประกันสังคมคือดูแลกองทุนประกันสังคมกว่า สองหมื่น ล้านบาท สองล้านล้านบาทนะ การไปดูแลลักษณะดังกล่าวเนี่ย แน่นอนฮะ คนที่เป็นแรงงานจะต้องได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้น ผมก็เป็นแรงงานคนหนึ่ง อยู่ในกองทุนประกันสังคม ผมถามหุ้นส่วนน่ะ คุณที่เป็นแรงงานเนี่ย ตั้งแต่เลือกตั้งมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคณะก้าวหน้าเข้าไปเป็นคนจัดการโหวตพวกเขาเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมาทำเหมือนเดิมกับสวเนี่ย เขาทำอะไรให้กับพวกเราบ้าง สวัสดิการดีขึ้นไหม จนถึงวันนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นไม่มีประกาศใหม่มีกรรมการขึ้นมาก็ไม่สามารถทำอะไรให้มันดีขึ้นได้ สิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นการตอบชัดเจนนะ มันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่ใช้ในการหลอกลวงประชาชนแต่การหลอกลวงลักษณะดังกล่าวนะครับมันก็จะถูกกระจ่างขึ้น ทฤษฎี liar หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงสุดท้ายก็จะตายด้วยชุดหรือความจริงพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น